อย่าคิดเปลี่ยน
นี่อย่าคิดเปลี่ยนใจนี่
ห่างไกลจาก
ก่อนลาคืนนี้เจ้าบอกว่าอยากมิดทุกคิดโทษให้เวลาหมดไปอย่าหมดไปรักนี้ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ งานบ้านบารมี
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนวันดี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนวันดี
ขอได้ขอบคุณนะครับจากทางคณะเจ้าภาพแล้วก็ทางผู้จัดหานะครับและขอบคุณทางวัดนะครับขอบคุณที่รักและเมตตาทีมงานบ้านบารมีโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราคงได้พบกัน ค่ำคืนนี้นะครับถ้ายังพอมีความเหลือบ้างขอมอบกระทานให้เจ้าภาพแต่ถ้าผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราคงได้พบกัน บ้านบารมีขอกล่าวคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับผมขอบพระคุณครับจบนะจากการแสดงนะครับนาฏดนตรีลิเกไทยจากทีมงานรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปนะครับเพื่อบันทึกความทรงจำนะครับอยากถ่ายรูปกับศิลปินท่านใดนะครับกรุณา ต่อแถวเรียงคิวนะครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านเข้ามาที่กล้องนะครับ น้องแนทนะครับจะนั่งอยู่กลางเวทีนะครับน้องนุ่นนะครับจะนั่งอยู่ทางขวามือพระคุณท่านนะครับส่วนน้องนุจะนั่งอยู่ทางซ้ายมือพระคุณท่านฝั่งด้านนู้นนะครับอยากถ่ายรูปศิลปินด้านท่านใดนะครับแล้วก็ขอความกรุณาเรียกชื่อนะครับและต่อแถวเรียงคิวเพื่อความเป็นระเบียบและความรวดเร็วนะครับค่ำคืนนี้ทีมงานรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี
พี่นุ่นแถวนี้นะครับ
ไก่วันนี้ ถ่ายด้วยกันมันนี่มันนี่มันเร็ว ไม่เอา
พี่นุ่นขอแถวนี้นะครับนะ
ยืนอย่างนี้ ยืนเข้ามา
เปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับเปิดกล้องหน้ารอเลยนะ พูดนะครับ เปิดกล้องหน้ารอนะครับเดี๋ยวให้พี่นุ่นเซลฟี่ให้นะครับ โอเคมันเลย คำที่สองเว้นระยะนิดนึงนะครับให้จะได้ไม่เข้าเฟรมกันนะครับ
ยืดตรงนี้ได้อยู่เนี่ยประมาณตรงนี้
สวัสดีจ้าเฮียหมู
สวัสดีครับยืนรออยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เพราะว่ามันจะ
<laughs>
โอ้ยาวอยู่ เด็กหลับกันหมดหรือยังน้อยังเรียนอยู่เลย แถวนี้นะครับใครถ่ายรูปพี่นุ่นต่อแถวนู้นเลยนะครับ
นี่นะครับก็เก็บบรรยากาศนะฮะน้องกำลังถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายวิดีโอดีกว่านะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่า คนเยอะนะ สวัสดี เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายวิดีโอก่อนดีกว่า ไฟก็อยู่ไหนวะเนี่ยไฟอยู่นู่น ถ่ายวิดีโอก่อนนะครับนี่คือแถวที่มารอถ่ายน้องนุ่นนะครับ นี่ฮะ คนเยอะมากครับแต่ละแถวเยอะมาก สวัสดีครับ แถวน้องนุ่นนะนี่แถวใครบ้าง เหมือนเดิมเดินดูแต่ละแถวนะครับ อันนี้แถวเจมิ่งขวัญนะครับ อันนี้จะเป็นเจมิ่งขวัญ อันนี้ก็จะเป็นน้องออยนะครับ ถ่ายรูปน้องออย ใครจะถ่ายรูปน้องออยก็แถวนี้นะครับ โอ้แล้วก็มีแถวใครเนี่ยโอ้แถวนี้ยาวน้องเติ้ลเนี่ยน้องเติ้ลเนี่ย นี่ น้องเติ้ลน้องแนทนะครับ มีน้องแนทอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับถ่ายรูปกันยังอ่ะ
เอายิ้ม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 เอ้ย
ยิ้มมายิ้มมายิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองยิ้ม
น้องยิ้มน่ารักนี่มองกล้องนี่นี่มองนี่ มองพ่อมองพ่อเออ โอ้
เด็กน้อยไปถ่ายรูปด้วยนะ
อันไหนร้องให้ฟังหน่อยเร็ว
น้องนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับน้องนู้นอยู่ฝั่งนู้น ตอนนู้นเดินเข้าไปยากอ่ะ อ๋อร้องเพลงให้เด็กฟังเนี่ย
ได้ไหม
เนี่ย
เดี๋ยวนะน้องได้มา
นี่น้องแนทร้องเพลงให้น้องฟังแล้ว
ยังไปไงต่อ ได้ไหม อยากคิดเลยนะ อยากคิดเปลี่ยน
นี่อยากกินเปลี่ยนใจนี่
ห่างไกลจากอะไรจากอะไร จากอะไร จากผม ขอบคุณนะครับ
เก่งมาก
โอเค นี่นะครับอยู่ถ่ายต่อนะฮะเด็กมาถ่ายนะ นะครับก็ เป็นบรรยากาศทางนู้นนะครับ โอ้ตอนนี้เยอะมากเลยคน ที่รอใครเนี่ยอ๋อน้องแนทนี่น้องแนทน้องโทษนะครับ โอ้นี่ก็เยอะเยอะนะเนี่ยน้องเติ้ลเนี่ย เดี๋ยวผมไปเก็บภาพบนบริเวณนี้ อ้อมต้องอ้อมเอานะเพราะคนเยอะมากครับอุ้ย เดี๋ยวไปใส่ขาตั้งไว้เพราะคนเยอะ ออกมานี่ดูสิ ดูคนนี่ สวัสดีครับ นี่ใกล้แล้วถ่ายแป๊บเดียวเลยนี่ รออยู่จนเลิกเลยนะ นี่อยู่แถวไหนครับเนี่ย มาจากกรุงเทพเหรอ มาจากกรุงเทพเลย ยอด
มานางวารังสิต
นี่อันนี้ก็รอโอ้นี่ถือกล้องเปิดกล้องไว้รอเลยเนี่ยดูดิ <laughs> ถือกล้องไว้รอบางคนไปตั้งเวลาไอ้เนี่ยถ่ายไว้อะ บางทีลืมไง เอานี่ผมใส่กล้องตั้งแล้วนะฮะ ผมจะไปถ่ายรูปแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายภาพนิ่งนะ เลนส์ ไฟอยู่ไหนวะ โอ้โหเป็นใหญ่จัง ไฟอยู่ไหนวะ มันสุดแล้วอ่ะ นี่มีเด็กน้อยไปถ่ายเลยดิ ชอบเลย
กำลังมา เมียเขาบอกกำลังไป ก็เลยไม่รู้ตรงไหน ไม่หลับเลยนะไม่ง่วงเลยนะเนี่ย
เอาทุกช็อตเลย
เอาทุกช็อตไหมนี่แค่สามตู้
นะ อ่ะน้องการทหารแล้วนะ
เออฉันก็ว่า
17 กุมภาวัดนางในแล้วก็21วัดดอนรักแล้วก็วันที่4มีนา หนองกลางแล้วก็วันที่8พฤศจิกาวัดอบผม
ยังพูดอยู่เลยว่าทำไมวัดรักไม่หา
หาก่อนแล้ว หาก่อนแล้ว
ไปเชิญเลยครับผม
1 2 3
จะเป็น ใน TikTok ประจำ
เนี่ย
ดูอะไรกัน
นี่พี่ดอก
แน่มาอีกแล้วคนหล่อไปแล้ววันนี้ทำตาหวานเยอะ
ไม่เป็นไร วันนี้พี่แน็ก พี่นุชมหนู
เดี๋ยวรอให้เขาถ่าย
ชมหนู
พี่ง่วงนอน
ไอ้ต้องดู
ไปด้วยกันไหม กลับบ้านไหม สุดยอด จะลงแล้วนี่ อะไรนะ มีลูกอม
ครูบอล ดูทุกวันเลย
พี่กายถ่ายคลิปให้หน่อยนะ
ขวัญเดี๋ยวพี่มานะอยู่ตรงนั้นไปก่อน
มีใครไหมจ๊ะ
เจ้าภาพแล้วแหละ
เดี๋ยวรอพี่บอล มา
พี่บอลแย่งซีนแล้วพี่บอลไปนั่งแทนนู่น
เอาละครับท่านผู้ชมก็ FC ถ่ายรูปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้าภาพนะคือครูบอลนะฮะที่มารอ FC จนหมดแล้วครับเขาก็จะมาขึ้น